ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในงานแถลงนโยบายประจำปี สองพันยี่สิบห้า และแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ All New NMAX เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ศูนย์การค้าไอคอนสยาม เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในงานครั้งนี้ Yamaha ได้มีการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ครับว่า ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการแนะนำรถใหม่ รวมทั้งหมด ห้า รุ่น เริ่มจาก NMAX เป็นรุ่นแรก แบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อย ประกอบด้วย All New NMAX เปิดราคา เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท มีสีสีให้เลือกก็คือ สีแดง สีฟ้า สีดำ และสีขาว รุ่นที่สอง All New NMAX TECH MAX เปิดราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มีสองสีให้เลือกครับ ก็คือสีน้ำตาลดำ และสีเทาดำ พิธีการแถลงข่าวเริ่มขึ้นด้วยการเชิญคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหาร บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด ขึ้นกล่าวเป็นคนแรก โดยคุณพงศธรได้กล่าวถึงสถานการณ์เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในประเทศไทย ซึ่งมีปัจจัยบวกก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ยังคงเป็นยานพาหนะที่ประชาชนมีความต้องการใช้อย่างต่อเนื่อง ปีที่ผ่านมาความนิยมรถออโตเมติกเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่การปรับตัวของการเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในช่วงปีที่ผ่านมา ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น บวกกับมาตรการกระตุ้นของภาครัฐ และการท่องเที่ยวในภาพรวมที่มีการเติบโตมากขึ้น ส่วนปัจจัยลบนั้นก็คือ เศรษฐกิจในภาพรวมยังคงชะลอตัว และปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังคงสูงสุดในรอบ สิบหก ปี สำหรับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของเมืองไทยนั้น จากกราฟตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ประเทศไทยมี จี ดี พี เติบโตน้อยที่สุด และปีนี้ก็คาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าจะมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คัน Yamaha มีความคาดหวังจะเติบโตมากขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คัน และมีส่วนแบ่งตลาด สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิจัยข้อมูลของ Yamaha พบว่าปัจจัยในการเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์ Yamaha ของลูกค้านั้น ส่วนใหญ่แล้วมีความพึงพอใจ ด้านความเป็นผู้นำรถ automatic ของ Yamaha บวกกับดีไซน์ สีสัน ลวดลาย ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เทคโนโลยีมีความทันสมัย และมีความเท่ในสไตล์ที่เป็นแนวทางของตัวเอง ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานี้ ส่งผลให้ Yamaha ได้มีการประกาศแบรนด์สโลแกนใหม่ นั่นก็คือ Feel the Unique Experience สุดทุกทางต่างทุก feel ซึ่งก็จะสอดคล้องกับการเปิดตัว All New NMAX รุ่นใหม่ ที่บรรจุสุดยอดเทคโนโลยี ครั้งแรกในโลกนั่นก็คือ ระบบชามไฟฟ้า วาย อี ซี วี ที ที่จะให้feeling การขับขี่ที่แตกต่างไปจากเดิม Yamaha ยังคงเป็น trendsetter ของเมืองไทย สุดทุกทางของการสร้างสรรค์ นวัตกรรมใหม่ๆ สุดทุกความเร้าใจในการขับขี่ สุดทุกความมั่นใจ และสุดทุกสไตล์ ในความเป็นตัวตนของ Yamaha จากนั้นก็ได้เชิญคุณพานุพลกิติคำรณ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าออกมากล่าวเป็นคนที่สอง ซึ่งก็ได้มีการกล่าวถึงแผนการจำหน่าย และแผนการตลาด จับประเด็นสำคัญได้ก็คือว่า Yamaha ยังคงรับประกัน ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร เป็นค่ายแรกของเมืองไทย และปีนี้ Yamaha ได้มีการจับมือกับทิพยประกันภัย โดยมีแผนชดเชยรายได้ให้กับลูกค้า Yamaha วันละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน ในกรณีที่เกิดปัญหาไม่สามารถทำงานต่อไปได้ ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหม่ของวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยครับ ต้องมาดูว่าแผนที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไร รายละเอียดต่างๆ จะมีอะไรบ้าง ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันให้ดีๆครับสำหรับการตลาดในพื้นที่ทุกจังหวัดนั้น ก็จะมีทั้ง on ground เพื่อสร้างประสบการณ์ตรงให้กับลูกค้า ออนไลน์ ก็เพื่อสื่อสารตรงถึงกลุ่มเป้าหมาย และเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า รวมถึง community เพื่อตอบสนองเรื่องของไลฟ์สไตล์ของลูกค้า จากนั้นได้มีการประกาศอย่างมั่นใจครับว่า ปีนี้ Yamaha มีแผนแนะนำรถใหม่ รวมทั้งหมด ห้า รุ่น โดย NMAX เป็นรุ่นแรกของปีนี้ ส่วนอีก สี่ รุ่นที่เหลือไม่นับรวม Big Bike เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดต่ำกว่า สามร้อย ซีซี ลงมา จะมีรุ่นอะไรกันบ้างนั้น ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันให้ดีๆครับ ผมจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องนับจากนี้ไป คุณพานุพลปิดท้ายด้วยการเปิดราคาแนะนำ X-Max Connected ใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาแนะนำอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท รวมถึงการจัดโปรโมชั่นของรุ่น Fazzio มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท จากนั้นคณะผู้บริหารของ Yamaha ก็ได้ทำการเปิดตัวรถใหม่ All New NMAX ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจจากแสงสีและเสียงสุดอลังการในงานครั้งนี้ จากนั้นก็ได้มีการเชิญคุณกำพลพรสูงส่ง รองผู้จัดการใหญ่ด้านขาย บริการและอะไหล่ รวมถึงคุณอุกฤษภาควิวัฒน์ รองผู้จัดการใหญ่ ด้านวางแผนการค้าและการตลาด ออกมากล่าวบรรยายถึงจุดเด่นบนตัวรถ All New NMAX ทั้งสองรุ่น สรุปได้ถึง สิบ จุดเด่นของ All New NMAX ที่มีความเหนือชั้นล้ำสมัย มีอะไรบ้าง เริ่มจากจุดที่หนึ่งก็คือ รูปแบบพรีเมียมสปอร์ตดีไซน์ในสไตล์ Max Series ประสานกับไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์คู่ โดยแยกไฟสูงไฟต่ำอย่างละหนึ่งดวง แสงส่องสว่างไม่ฟุ้งกระจาย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร จุดที่สอง เครื่องยนต์ Blue Core ได้รับการพัฒนาใหม่ ออกแบบโซ่ราวลิ้นไฮดรอลิก ที่แตกต่างไปจากโซ่ราวลิ้นที่มีสปริงกดในแบบเดิม ซึ่งโซ่ราวลิ้นใหม่นั้นจะช่วยลดแรงเสียดทานในรอบต่ำและรอบปานกลาง ซึ่งเสื้อสูบตัวใหม่จะไม่สามารถใช้กับเสื้อสูบรุ่นเก่าได้ ขณะที่ oil jet spray หรือระบบฉีดน้ำมันหล่อลื่นใต้ลูกสูบ Yamaha มีถึงสองรูซ้ายขวา และมีใช้มายาวนานหลายปีแล้ว เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้กัน ปริมาตรกระบอกสูบยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสอง นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที จุดเด่นของ All New NMAX จุดที่สามก็คือ เครื่องยนต์ชุดใหม่จะมีสองโหมดขับขี่ให้เลือกใช้ ประกอบด้วยโหมด T หรือ Town และโหมด S หรือโหมดสปอร์ต ผู้ขับขี่สามารถใช้นิ้วชี้ข้างซ้าย กดปุ่มเลือกโหมดได้ตลอดเวลา โดยโหมดสปอร์ตนั้นจะให้อัตราเร่ง feeling การขับขี่ที่เร้าใจ รอบเครื่องยนต์จะสูงกว่าโหมด T หนึ่งพัน รอบต่อนาที ซึ่งจะให้อัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าด แต่ว่าความเร็วสูงสุดนั้นจะน้อยกว่าโหมด T ซึ่งผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ตลอดเวลาครับว่าจะใช้งานโหมดไหน จุดที่สี่ เป็นจุดที่ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของ Yamaha ในครั้งนี้ ก็คือระบบ วาย อี ซี วี ที หรือ Yamaha Electric Continuously Variable Transmission เรียกภาษาชาวบ้านก็คือ ชามไฟฟ้า นับเป็นครั้งแรกของโลกมอเตอร์ไซค์ครับ กับการพัฒนาระบบ วาย อี ซี วี ที ในครั้งนี้ ซึ่งจะช่วยให้การขับขี่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เพิ่มอัตราเร่ง เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ ก็ต้องถือว่า Yamaha นั้นได้สร้างสรรค์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าใครในคลาสเดียวกัน จุดที่ ห้า Shift Down Function โดยฟังก์ชันที่ หนึ่ง เมื่อผู้ขับขี่บิดคันเร่งเพื่อเร่งแซง เครื่องยนต์จะมีการปรับอัตราทด เหมือนการเปลี่ยนเกียร์ลงหนึ่งเกียร์ ผลก็คือ รถจะมีแรงบิด มีอัตราเร่งที่รวดเร็วมากขึ้น กว่าระบบสายพาน ซี วี ที ทั่วๆไป ฟังก์ชันที่ สอง จะเป็นการควบคุมด้วยผู้ขับขี่ แบ่งออกเป็น สอง รูปแบบครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะใช้กับโหมด S หรือโหมดสปอร์ต รูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือการเปิดคันเร่งและกดปุ่ม Shift ที่นิ้วโป้งซ้ายมือ เพื่อเพิ่มอัตราเร่ง โดยสามารถเพิ่มได้ สาม ระดับ เหมือนรถยนต์เกียร์ออโต้ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ เพิ่มอัตราเร่งได้ ซึ่งผู้ขับขี่จะบิดคันเร่งเพียงอย่างเดียว ขี่แบบเรื่อยๆ ตามปกติทั่วไปก็ขี่ได้ แต่ถ้าต้องการอัตราเร่งที่เร้าใจ เร่งแซงอย่างรวดเร็วทันใจ การกด Shift เพิ่มอัตราเร่งสามระดับจะให้feeling การขับขี่ใหม่ที่เร้าใจมากกว่าเดิม รูปแบบที่ สอง ก็คือ การปิดคันเร่ง หรือยกคันเร่ง แล้วกดปุ่ม Shift เพื่อสร้างแรงเบรกจากเครื่องยนต์ หรือ Engine Brake ซึ่งจะตรงกันข้ามกับแบบที่ หนึ่ง มันจะให้feeling การขับขี่เหมือนการ change เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ ซึ่งเราสามารถกดได้ สาม ระดับ รถจะมีแรงหน่วง เพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ ทั้งการขับขี่บนทางเรียบหรือขึ้นเขาลงเขา อย่างไรก็ตาม ถ้าความเร็วต่ำกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมา หรือรอบต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที Shift Down จะไม่ทำงานครับ จุดที่ หก ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Yamaha ก็คือระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ทำงานตั้งแต่ หกพัน รอบต่อนาทีขึ้นไป ซึ่งจุดนี้ Yamaha ยังคงเป็นผู้นำมาอย่างต่อเนื่อง จุดที่ เจ็ด เรือนไมล์สองหน้าจอ ทั้งแบบจอสี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว และจอ แอล ซี ดี ทำงานร่วมกัน จุดที่ แปด Yamaha ติดตั้งระบบนำทางของ Garmin Street Cross แสดงแผนที่เต็มหน้าจอ ที เอฟ ที โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องเสียค่าบริการแต่อย่างใด จุดที่ เก้า Y-Connect เก้า ฟังก์ชัน ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้ และจุดที่ สิบ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญอย่างมากก็คือ ระบบเบรก เอ บี เอส สอง Channel ซึ่งก็หมายถึง เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ซึ่งเป็นจุดที่ Yamaha ให้มากกว่า ส่วนระบบ Traction Control Stop and Start System ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม จุดที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมในส่วนของโช้คอัพหน้าก็คือ มีการปรับเซตใหม่ ขณะที่โช้คอัพหลังก็มีระยะยุบตัวที่มากขึ้น ห้า มิลลิเมตร ก็จะเห็นได้ว่า Yamaha All New NMAX มีการปรับปรุงทั้งเครื่องยนต์ และรูปโฉมดีไซน์ภายนอกใหม่หมดทั้งคัน กลุ่มเป้าหมายของ Yamaha ในคราวนี้ก็คือ กลุ่มวัยทำงาน พนักงานออฟฟิศ พนักงานฟรีแลนซ์ กลุ่มที่ชื่นชอบความทันสมัย ชอบเทคโนโลยี และกลุ่มที่มีความเป็น active ไม่ชอบนั่งอยู่กับที่ ชอบกิจกรรม outdoor และนี่ก็คือการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Yamaha All New NMAX ปี สองพันยี่สิบห้า และ สี่ รุ่นที่เหลือของปีนี้จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ